ประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ท่านประธานที่เคารพคะ วันนี้โควิด สิบเก้า ตายเพิ่มอีก สามสิบแปด คนค่ะ ติดเชื้อใหม่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันยี่สิบสอง ราย ประชาชนต้องการวัคซีน เพราะวัคซีนคืออาวุธป้องกันชีวิตในสงครามเชื้อโรคณบัดเดี๋ยวนี้ค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันไปที่กระทรวงแรงงาน และหน่วยงานในกำกับจำนวน หก หน่วยงาน ขอสไลด์แรกค่ะ มีเงินงบประมาณในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท จำนวนเงินงบประมาณที่จะช่วยเหลือคนตกงาน ต้องบอกว่าน้อยมากค่ะ ต้องบอกว่าน้อยมากเลยนะคะ กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ปัจจุบันมีคนตกงานกว่า หก ล้านคนค่ะ ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ งานโครงการของรัฐบาลแก้ปัญหาได้หลักหมื่นคน จะทำอย่างไรคนตกงานที่เหลืออยู่จึงจะมีงานทำ พอให้ลืมตาอ้าปากได้ ดิฉันมีข้อมูลนำเสนอด้วยเหตุผลและข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อที่จะช่วยเหลือคนตกงานกว่า หก ล้านคนที่ยากลำบาก ยากเข็นอยู่ในขณะนี้ ท่านประธานที่เคารพคะ ข้อที่หนึ่งคนตกงานเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น เมื่อผู้ประกอบการหรือบริษัทห้างร้านขาดสภาพคล่อง เกิดการลดคนงาน หรือปิดกิจการ และต่อด้วยโรคระบาดโควิด สิบเก้า บริษัทห้างร้านปิดตัวลงเลิกจ้างถาวรบ้าง น้ำตาคนงานเหล่านั้นไม่เคยแห้งเหือดจากใบหน้า จิตใจที่วิตกกังวลค่ะ ว่าจะเอาเงินที่ไหนจ่ายในครอบครัวค่ะท่านประธานคะ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารการกิน ค่าน้ำค่าไฟ ลูกจะไปโรงเรียนค่ะ ดิฉันถามรัฐบาลว่าจะแก้ปัญหาคนตกงานกว่า หก ล้านคนนี้ได้อย่างไร นี่คือการต้องการที่แรงงาน มีแรงงานคืนถิ่นด้วยค่ะท่านประธานคะแล้วต่อจากนั้นข้อที่สองค่ะ อุตสาหกรรมยิ่งเปราะบาง ลงทุกวันทุกวัน โรงงานปิดทุกวัน โรงงานย้ายฐานการผลิต ทุกวัน คนไทยตกงานจำนวนมาก มนุษย์เงินเดือนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เมื่อโรงงานเก่า จ้างอยู่แต่ไม่มีโอทีค่ะท่านประธานคะ เพราะมีการผลิตส่วนเกินไว้แล้ว จำนวนมาก โรงงานเปิดใหม่ใช้หุ่นยนต์แทนมนุษย์ โรงงานขนาดใหญ่เงินลงทุนมากๆสูงๆเยอะๆย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศอื่นเพราะไม่มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลนี้ รัฐบาลเจ็ดปีนี่แหละค่ะ จำนวนผู้ตกงานในประเทศไทย มากกว่าที่ดิฉันกล่าวไว้ว่าหกล้านกว่าคนในเบื้องต้นซะด้วยซ้ำ ดิฉันถามนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีที่นั่ง อยู่บนบัลลังก์ทุกท่านในขณะนี้ว่า จะแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อทราบว่านโยบายของรัฐไม่ทันกันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ ข้อที่สามค่ะ จากทั้งสองข้อที่กล่าวมาแรงงานตกงานกลับบ้าน โดยเฉพาะคนอีสาน บริษัทปิดโรงงานปิดห้างร้านปิด ทุกที่ ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนปิดหมดแล้วจะทำอย่างไรคะ แม้จะมีคติประจำใจว่า สู้สู้เขา บ้านเฮามันแล้ง ท่านประธานคะ จำเป็นจะต้องนำลมหายใจเฮือกสุดท้าย สู่ภาคเกษตรกรรม ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้มีแรงงานในภาคเกษตร กว่า สิบเอ็ดล้านคน หรือมากกว่านั้น ที่ผลิตพืชผลทางการเกษตร ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ปลูกข้าวยังไม่คุ้มทุนเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่เคยได้กำไร พืชผลทางการเกษตรตกต่ำมาตลอดเจ็ดปีค่ะท่านประธานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพารามันสำปะหลังอ้อยข้าวโพด ดิฉันกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า พืชผลทางการเกษตรนั้น ตกต่ำมาโดยตลอด แล้วคนที่เข้าไปอยู่ในภาคเกษตรใหม่ ที่ตกงานจากกรุงเทพและปริมณฑล ดิฉัน เรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพว่านาผืนเดียวนั้นคนจำนวนมากไม่ได้งอกขึ้นมานะคะ ยังทำนาอยู่ผืนเดียวนั่นแหละค่ะ แล้วถ้าทำแบบปู่ย่าตายายทำมาก็ไม่ได้กำไร จะเอาอะไรเลี้ยงชีวิต เพราะว่าถ้าทำแบบคนแก่ที่ทำเกษตร นั้น ท่านประธานทราบไหมคะว่า มันไม่ได้กำไร เพราะไม่มีเทคโนโลยีเข้าไปเกื้อหนุนกันและใช้เทคโนโลยีใหม่ๆไม่เป็นและถ้า ใช้เทคโนโลยีใหม่คนรุ่นใหม่เข้าไปทำภาคการเกษตร จะมีเงินทุนที่ไหนคะ ท่านประธานที่เคารพคะขอขอสไลด์ต่อไปเลยนะคะ ทีนี้ความเหลื่อมล้ำของสังคม เออ สไลด์ออกเลยค่ะอันนี้สไลด์สุดท้ายความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะ ความเหลื่อมล้ำทางการเงินทำให้คนตัวเล็กๆไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ เข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้ของรัฐบาล และ ในการลงทุนในประเทศทั้งภาครัฐและเอกชนมีมูลค่าต่ำมาก แรงงานไทยจำนวนกว่าหกล้านคน มีโอกาสตกงานถาวร แม้นว่า มีทุนอันน้อยนิดที่จาก ได้จากการตกงานในครั้งนี้ ไปเป็นผู้ประกอบการ ท่านประธานคะในยุคโควิด แม้ว่าจะไปขายของตามตลาดนัดเปิดท้ายขายของ มีแต่คนขายค่ะในช่วงที่ เปิดท้ายขายของได้และตามตลาดต่างๆพ่อค้าแม่ค้าคนรุ่นใหม่เต็มไปหมดค่ะแต่ว่า ไม่มีผู้ซื้อค่ะ ดิฉันถามรัฐบาลว่า โดยเฉพาะคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ รัฐบาลกระตุ้นการซื้อขายโดยการแจกเงินแล้วแจกเงินอีก ได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เรียกได้ว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ น้ำพริกที่มีอยู่แม้จะเป็นน้ำพริกถ้วยเก่า ทำไมไม่เยียวยาแรงงานคนในประเทศคะดิฉันถามด้วยความความเคารพค่ะ สไลด์สุดท้ายสักครู่ค่ะรูปบัณฑิต กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ปัญหานักศึกษาจบใหม่เกือบล้านคนสามรอบโควิด ไม่มีงานทำ ใบปริญญาแค่ติดฝาบ้านหรือ อันนี้อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเต็มไปหมดค่ะ ถ้านักศึกษาจบใหม่ไม่มีงานทำสองปี ก็จะเป็นคนตกงานถาวร เพราะคนรุ่นใหม่จบมาเรื่อยๆ และศักยภาพของคนตกงานก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ทำให้เด็กรุ่นใหม่ อยากย้ายประเทศค่ะ ท่านประธานคะ เพจเปิดขึ้นมาแป๊บเดียวว่าใครอยากย้ายออกจากประเทศนี้บ้าง เรือนล้าน เรือนสองล้านเลยทีเดียว เพราะคนรุ่นใหม่มองไม่เห็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตจะมีอนาคตเยี่ยงไร คนรุ่นใหม่ไม่อยากฝากชีวิตที่มืดบอด ไว้กับรัฐบาล ที่ตาบอด นอกจากตาบอดแล้วใจยังบอดอีก ขณะที่ท่านกินอิ่มนอนอุ่น ท่านไม่รู้หรอกว่าคนที่ยากไร้ไม่มีจะกินจะเอาอะไรจ่ายจะทำอย่างไรนั้น มากมายมหาศาลเลยทีเดียวที่เกิดแบบนี้ นั่นคือคนตกงาน นั่นคือคนไร้งาน ต่อไปก็จะเกิดอาชญากรอาชญากรรมมากมายในประเทศนี้ ใครๆก็ต้องการแสงสว่างที่สดใสให้กับชีวิตค่ะ ดิฉัน รับไม่ได้ กับการ จัดสรรงบประมาณที่ขาดความรับผิดชอบต่อคนยากคนจนคนเกษตรกรและคนใช้แรงงานกว่า หก ล้านคนและคนทั้งประเทศ ดิฉันไม่อาจจะผ่านการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับขอบคุณครับ